ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ บทความจากเพจ เฟซบุ๊ก คุณพศิน อินทรวงค์ แด่คนคิดมากผู้กำลังเผาใจตัวเอง หลายคนชอบทำร้ายตัวเอง จะพูดให้ชัดขึ้นว่า เป็นคนที่ชอบทำลายความสุขของตนเองก็ไม่ผิด ชีวิตคนเราเป็นไปไม่ได้ที่จะพบแต่คนที่เราพอใจ ของที่เราพอใจ เหตุการณ์ที่เราพอใจ ชีวิตคือสิ่งที่ประกอบด้วยร้ายและดีเป็นปกติ คนที่คิดมากย้ำคิดย้ำทำ ปล่อยวางอะไรไม่ได้เลย จึงกลายเป็นคนที่มีความทุกข์ใจได้ง่ายเป็นธรรมดา ความจริงแล้วหากเราต้องการเป็นคนที่มีความสุขมากกว่าความทุกข์ เราควรฝึกใจของเราให้เป็นผู้มีปัญญาทางธรรม รู้จักใจเย็น รู้จักนิ่ง รู้จักให้อภัย รู้จักพาใจตัวเองข้ามผ่านเรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิตไปบ้าง หลายคนเผาใจตัวเองอยู่ตลอดเวลา คิดมากกับทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิต การใช้ความคิดก็เรื่องหนึ่ง การถูกความคิดใช้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เราต้องรู้จักแยกแยะให้ออกว่าอะไรเป็นอะไร อย่าไปหลงเข้าใจว่า การถูกความคิดเล่นงานเป็นเรื่องเดียวกับการใช้ความคิด การดูแลความคิดก็คือการดูแลชีวิตของตนเอง ความคิดคือสิ่งที่อยู่กับเราตลอดเวลา มันให้ความหวัง แล้วมันก็ทุบความหวังของเราให้พังทลาย มันทำให้เรารู้สึกอบอุ่น กล้าหาญ และมันก็ทำให้เรารู้สึกโดดเดี่ยว อ้างว้าง และหวาดกลัว ทุกอย่างอยู่ที่สติ สติของเราจะต้องมีพลังและมีคุณภาพ หากขาดสติหรือมีสติที่อ่อนกำลังไร้คุณภาพเสียแล้ว เราก็ไม่ต่างอะไรกับผีเร่ร่อน ลองมองไปที่ชีวิตของผีเร่ร่อน โลกกว้างใหญ่ มีทั้งท้องทะเลภูเขา ทั้งสวนดอกไม้งามตา แต่ช่างน่าเศร้า น่าแปลกที่ผีตัวนี้กลับเลือกที่จะสิงสู่อยู่ในบ้านร้างเพราะความยึดติด เรายึดติดกับความคิดใด ความคิดนั้นย่อมเสกสร้างโลกทั้งใบของเรา หยุดเผาตัวเองให้ตายทั้งเป็น ด้วยการเป็นคนคิดมาก เพราะชีวิตของคนคิดมากแทบไม่มีอะไรดีเลย ในมุมของความรู้สึก ก็มีแต่ความทุกข์มาก กับทุกข์จนถึงที่สุด ลองตั้งสติ รู้สึกตัวให้เร็ว รู้จักเตือนตัวเอง รู้จักฝืนความคิดชินทางความคิดเก่าๆของตนเอง แม้วันหนึ่ง หากเลิกเป็นคนคิดมากได้เมื่อไหร่ ชีวิตเล็กๆของเราก็คงจะได้พบเจอความสุขกับเขาเสียที เพราะความสุขอยู่ที่นี่ รอเราอยู่ตรงนี้มานานแล้ว เราต่างวิ่งคว้าเงาชีวิต เกิดอะไรขึ้นกับชีวิต อย่ามั่นใจนักว่าเป็นสิ่งดีหรือไม่ดี สิ่งดีวันนี้อาจเปลี่ยนเป็นสิ่งร้ายในวันหน้า ส่วนสิ่งที่ว่าร้ายในวันนี้ ในวันหน้าอาจก่อให้เกิดสิ่งดีงามใหม่ๆในชีวิตก็ได้ ชีวิตไม่เคยมอบความแน่นอนให้กับใคร เพียงสิ่งเดียวที่แน่นอนก็คือความไม่แน่นอน แม้มหาสมุทรยังเหือดแห้ง ภูเขาสูงเสียดฟ้าบางลูกเคยจมใต้ท้องทะเลลึกมาก่อน ทุกสิ่งเคลื่อนไหวเกิดดับ อย่าดีใจเกินไป และอย่าเสียใจเกินไป ภูมิใจได้แต่อย่าถึงขนาดหลงตนเอง ท้อใจได้แต่อย่าถึงขนาดสิ้นแสงศรัทธา จงเต้นรำไปกับชีวิตในบทเพลงแห่งความเปลี่ยนแปลง อย่าผูกใจยึดโยงอดีตผันผ่าน อย่าปล่อยใจล่องลอยสู่อนาคตไร้ตัวตน จงตระหนักรู้ชัดเจน ใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบัน วินาทีต่อวินาที พอใจก็ละไว้ ไม่พอใจก็ละไว้ รัก โลภ โกรธ หลง งดงาม น่าเกลียด ยึดอะไรไว้ไม่ได้สักอย่าง ทุกสรรพสิ่งเพียงกระแสชั่วคราว ตั้งอาศัยด้วยเหตุปัจจัยนับอนันต์ มีเหตุจึงมีผล เมื่อเหตุสิ้นไป ผลลัพธ์ย่อมเปลี่ยนแปลงดับสูญ เราเป็นเพียงเหตุหนึ่งหนึ่ง ในภาวะการหนึ่งหนึ่ง ชีวิตเพียงกระแส เพียงมายาลึกลับเสมือนจริง สติสามระดับ ควรพัฒนาให้ก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป สติมีด้วยกันสามระดับ หนึ่ง สติระดับควบคุมความคิด คือสติของปุถุชน สติระดับนี้เป็นสติขั้นพื้นฐานที่มนุษย์ต้องใช้เพื่อดำรงชีวิตประจำวัน ใช้สำหรับการทำงาน ความสัมพันธ์ และการแสดงออกให้เหมาะสมกับกาลเทศะ เป็นสติที่เราทุกคนมีอยู่แล้วโดยธรรมชาติ ในเวลาที่ไม่ถูกครอบงำด้วยกิเลส เช่น นึกว่าขณะนี้เรากำลังทำงานอยู่ ก็ต้องตั้งใจทำงาน หรือนึกว่าเราไม่ควรไปโกรธเขาเลย ให้อภัยเขาจะดีกว่า จะได้ไม่มีเรื่องติดใจต่อกัน การฉุกคิดในลักษณะนี้ล้วนเกิดจากการใช้สติในการควบคุมความคิดทั้งสิ้น สติระดับที่หนึ่งเป็นสติที่ทำให้เรากลายเป็นผู้มองโลกในแง่ดี ถ้าใช้สติระดับที่หนึ่งบ่อยๆ ชีวิตในโลกก็จะพัฒนาขึ้นเป็นลำดับ สอง สติระดับเห็นความคิด คือสติของผู้ทรงธรรมหรือผู้เจริญมรรค สติระดับนี้เกิดจากการวางใจให้เป็นกลาง แยกจิตออกจากกายและความคิดมาเป็นผู้สังเกต การฝึกสติเช่นนี้บ่อยๆ จะทำให้กลายเป็นผู้เท่าทันความคิด สามารถเห็นการเกิดขึ้นและดับไปของความคิด เรียกว่าเห็นธรรมชาติของความคิด ซึ่งไม่มีตัวตน ทำให้อยู่เหนือความคิด อยู่เหนืออารมณ์ของตนเองได้ ความทุกข์ต่างๆจะน้อยลง ความสุขจะเพิ่มขึ้น อัตตาตัวตนจะทุเลาเบาบาง ถ้าฝึกสติในระดับนี้เป็นประจำ สติในระดับแรกก็จะเกิดง่ายขึ้น สติระดับที่สองนี้ไม่สามารถเกิดขึ้นเองได้ จำเป็นต้องผ่านกระบวนการฝึกจิตอย่างเป็นรูปธรรม ได้แก่การฝึกวิปัสสนากรรมฐานเป็นต้น สาม สติระดับเหนือความคิด คือสติของอริยบุคคลหรือมหาสติ มหาปัญญา สติระดับที่สามนี้เป็นสติที่ก่อให้เกิดปัญญาสูงสุด เป็นสติที่เกิดขึ้นจากการฝึกฝนสติในระดับที่สอง จนเกิดความชำนาญ สติระดับมหาสติมหาปัญญานี้ไม่จำเป็นต้องใช้การฉุกคิด เพราะเป็นสติที่เกิดขึ้นต่อเนื่องยาวนานเหมือนสายน้ำไหล ไม่มีคำว่าขาดช่วงขาดตอน กล่าวคือเป็นสติที่มีความเร็วจนสามารถเห็นว่า ความคิดและความรู้สึกมีกระบวนการทำงานอย่างไร สามารถเข้าไปรับรู้กระบวนการทำงานของขันธ์ห้า หรือสภาพแท้ๆของชีวิตได้อย่างละเอียด ทำให้หมดความสำคัญมั่นหมายว่ามีตัวกูของกูอยู่ เปลี่ยนอวิชชาให้กลายเป็นวิชชา กลายเป็นผู้หมดสิ้นกิเลส หมดสิ้นอัตตาตัวตน พ้นไปจากอำนาจของมายาสมมุติ ส่งผลให้สามารถควบคุมสติในสองระดับแรกได้อย่างมีประสิทธิภาพ พูดง่ายๆว่าเป็นภาวะที่บุคคลผู้นั้นเข้าถึงความจริงแท้ ซึ่งเป็นภาวะบรมสุข ไม่สามารถมีมูลเหตุอันก่อให้เกิดความทุกข์ได้อีกต่อไป สติระดับที่สามนี้เป็นสติที่ทำให้มนุษย์พ้นสภาพจากความเป็นปุถุชน ไปสู่ความเป็นอริยชนโดยสมบูรณ์ หากเธอไม่อยากเป็นคนโชคร้าย หากยังไม่ถึงเวลาก็ควรเตรียมตัวให้ดี เพราะเมื่อถึงเวลาแล้วนั่นหมายความว่าหมดเวลาเตรียมตัวแล้ว และทั้งหมดที่เราได้เตรียมไว้ก่อนหน้านี้ คือทั้งหมดที่เราจะใช้เพื่อต่อสู้กับปัญหาและสร้างโอกาสนำพาชีวิตของเราให้ข้ามผ่านทุกสิ่ง มีผู้คนมากมายที่ใช้ชีวิตอย่างประมาท ไม่เคยเตรียมตัวในเวลาที่ต้องเตรียมตัว ผลลัพธ์คือความทุกข์ ท้อใจ ได้แต่ถามในใจว่าฉันจะทำอย่างไรดี ความจริงแล้วหากไม่เตรียมตัวไว้บ้าง เราก็ทำอะไรแทบไม่ได้เลย ความเข้มแข็งใช่จะสร้างเพียงวันเดียว ความรอบรู้ใช่หาได้มาโดยง่าย ความสัมพันธ์และมิตรภาพก็ต้องใช้เวลาสั่งสม เงินทองฐานะอีกเล่าก็ต้องใช้เวลาก่อร่างสร้างตัว แม้ความตายในสุคติภูมิ ยังต้องมีเวลาฝึกฝนความเชี่ยวชาญในการวางจิต แต่เราไม่เคยเตรียมตัว เราแทบไม่เคยทำอะไรเลยกับชีวิตของเรา เราปล่อยตัวตามสบาย ปล่อยปละละเลยชีวิตไปวันๆ หลังคาบ้านของเรารั่ว เราก็รู้ เราก็เห็น ฤดูหนาวก็แล้ว ฤดูร้อนก็แล้ว เรามีเวลาถึงสองฤดู แต่เราไม่เคยคิดซ่อมหลังคา ต่อเมื่อคืนหนึ่ง เป็นคืนธรรมดาคืนหนึ่ง เป็นเวลาเที่ยงคืนในฤดูแรกฝน ฝนตกลงมาห่าใหญ่ เราสับสนตกใจได้แต่ถามตัวเองว่าทำอย่างไรดี ทำอย่างไรดี ฉันจะไม่เปียก ทำอย่างไรดี ข้าวของในบ้านจะไม่เสียหาย ถึงเวลานั้นก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว เราทำได้เท่าที่เราเตรียมไว้ มีเท่าไหร่ก็เท่านั้น เราจะต้องเปียกไปเท่านั้นเอง ชีวิตก็เป็นเช่นนี้ จะหาหลังคาที่ไหนมาซ่อมในยามนี้ และแม้มีหลังคา แต่ใครจะปีนไปซ่อมในค่ำคืนที่ฝนตกหนัก หลังคาควรจะซ่อมให้เสร็จก่อนฤดูฝนจะมาเยือนไม่ใช่หรือ เราก็ทำได้เท่าที่เราเตรียมตัวมา เตรียมมาเท่าไหร่ก็ทำได้เท่านั้น วันเวลาผ่านไปเรื่อยๆ เวลาเตรียมตัวของเราผ่านไปเรื่อยๆ ฤดูกาลหมุนเวียน ใครเลยจะรู้ ชีวิตต้องพบเจอสิ่งใด อย่าลืมนะเพื่อนรักของฉัน ในความจริงอันโหดร้าย ฉันไม่อยากให้เธอกลายเป็นคนที่โชคร้าย เพราะเราจะทำได้เท่าที่เราทำได้ เตรียมไว้แค่ไหนก็แค่นั้น ได้ก็คือได้ ไม่ได้ก็คือไม่ได้ ง่ายๆเท่านี้ ชีวิตเป็นแบบนี้ แล้ววันนี้เธอได้เตรียมตัวอะไรไว้บ้างแล้ว กลับมาติดตามรับฟังบทความจากเพจ เฟซบุ๊ก คุณพศิน อินทรวงค์ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ